เอาเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับนโยบายของรัฐบาลชุดนี้อีกสักเรื่องนะฮะเรื่องค่าแรงสามร้อยบาทครับ
อืม ครับ
สามร้อยบาทนี้มันมีสองรอบรอบแรกแล้วก็รอบที่สองรอบที่สองขึ้นทั่วประเทศก็ตอนหนึ่งมกราคมปีห้าหก
ครับ
นะฮะวันนี้ทางผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะฮะหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ ผอ.ก็คือคุณยงยุทธ แชล่มวงศ์ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะว่า ค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงสามร้อยบาทนะฮะที่มีอยู่สองรอบทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ตอนนี้นะฮะเขามีการสำรวจพบว่ามีจำนวนนายจ้าง นะฮะ จากเดิมเนี่ยที่มีจำนวนนายจ้าง หนึ่งล้าน ห้าหมื่นรายตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ราย หายไปเนี่ยประมาณแสนกว่ารายนะครับนี่นะฮะแล้วส่วนมากก็จะไปหายไปในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการขนาดกลางกับผู้ประกอบการขนาดเล็กโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอยู่ หนึ่งถึงเก้า คนเนี่ยนะฮะ นี่คือจะหายไป
ครับ
แล้วอาจารย์แชล่มก็ คุณยงยุทธก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าปัจจัยที่ทำให้นายจ้างไม่สามารถฟื้นตัวได้ก็คือผลกระทบจากน้ำท่วมปีห้าสาม
อ่า
อันนั้นกิจการเจ๊งไปเยอะนะเสร็จแล้วบางส่วนสามารถกลับมาได้พอที่จะหายใจหายคอได้แต่ปรากฏว่าพอมาเจอผลกระทบต้นทุนเพิ่มขึ้นจากการปรับค่าจ้างสามร้อยบาททีนี้หายไปอีกเยอะเลยนะฮะหายไปอีกเยอะเลยฮะกิจการขนาดเล็กได้รับผลกระทบมากที่สุดเป็นแสนรายนะฮะอันนี้ด้านของนายจ้าง
อ่า อืม
ผลกระทบต่อลูกจ้างเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าดูจากจำนวนผู้ว่างงานพบว่าหลังจากปรับขึ้นค่าจ้างสามร้อยบาทรอบแรกนะฮะทำให้อัตราการว่างงาน ขยับขึ้นเล็กน้อยจาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านายจ้างเขาชะลอที่จะรับคนงานใหม่ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือแรงงานระดับล่างนะฮะแต่พอไตรมาสสามของปีปีที่แล้วอัตราการว่างงานก็เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยแม้จะมีผลดีกับแรงงานกลุ่มใหญ่ที่ได้ค่าจ้างสามร้อยบาท แต่ในขณะเดียวกันมีผลลบ กับลูกจ้าง เกือบห้าล้านคนนะฮะ
อืม
ที่เขายังไม่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท
อ่า
นะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ทาง เป็นลูกจ้างที่ไม่ค่อยจะมีศักยภาพนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างว่าโอเคถ้าอยากจะให้กิจการอยู่รอดเราก็ไม่สามารถจ่ายได้ถึงสามร้อยนะ
อืม
ในลักษณะของการ เห็นอกเห็นใจกัน กลุ่มนี้จะมีเกือบเกือบห้าล้านรายนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ อันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะอยู่ได้
ครับ
เออ
ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยนะฮะปรากฏว่าลูกจ้างก็ทยอยหายไปหายไป
อืม
เพราะว่าไม่มีเงินที่จะจ้าง
อืม สามร้อยบาท
ใช่
สามร้อยบาทธุรกิจขนาดใหญ่ก็โอเคอาจจะดึงตัวไปบ้าง
อืม เออ
นะเพราะมีเงินพอที่จะจ่ายได้
เออ
นะฮะ
ก็ธุรกิจขนาดเล็กที่สูญเสียคนงานไปนี่แหละก็ ไปเป็นแสนเหมือนกัน
เป็น
ครับ
นะฮะ
แสนเป็นแสน
เห็นคุณยงยุทธบอกประมาณ สามแสน คนที่หายไป
อืม
อืม
นะจากธุรกิจขนาดที่มีคนงานสักหนึ่งหนึ่งคนถึงเก้าคน
อืมอืม
ครับ
นี่นะฮะ
อ่ะมันมีเรื่องนโยบายรัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะฮะล่าสุดวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปมาเลเซีย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปลงนามในข้อตกลงความร่วมมือสี่ฉบับนะฮะที่มาเลเซียนะครับแต่ว่าประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงมากๆนะฮะก็คือกรณีที่ จะมีกระบวนการพูดคุยกับกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดน
ครับ
โดยที่ให้มาเลเซียนั้นทำหน้าที่อำนวยความสะดวกนะฮะโดยใช้คำพูดว่าเป็นการพูดคุยเพื่อเข้าสู่กระบวนการให้เกิดสันติภาพ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามคุณยิ่งลักษณ์นะครับตอนที่แถลงข่าว ช่วงเย็นที่ โรงแรมมาริออทที่ปุตราจายาที่มาเลเซียเนี่ยนะฮะ ว่าการพูดคุยนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดสันติภาพจริงหรือเปล่า แล้วการพูดคุยที่ว่านี้เนี่ยนะ คุยถูกกลุ่มหรือเปล่าคุยถูกคนหรือเปล่าเพราะมันมีข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เลขาธิการสมชนะครับพลโทพลาดอนพัฒนถาบุตรเนี่ยเดินทางล่วงหน้าไปก่อน
ครับ
นะฮะคณะนี้เนี่ยนะครับก็ มีทั้งพลตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการสบตนะฮะแล้วก็มีรองปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย ที่ไปมีการพูดคุยกับแกนนำขบวนการที่อ้างอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนณสถานที่ลับแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซีย ซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่า เป็นกลุ่มของนายฮาซันตอยิบซึ่งเป็นแกนนำขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะฮะ ซึ่ง นายฮาซันเองเนี่ยเขาเคยเขาเคยบอก ในสมัยก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นแกนนำองค์กรพูโลสายเก่านะฮะ
ครับ
ตามรายงานข่าวบอกว่า คุยกันไม่พอมีการลงนามความร่วมมืออะไรกันสักอย่างเนี่ย
เออ
เออแต่มันไม่ชัดเจนไง
เออเออ
ทีนี้พอไม่ชัดเจนปุ๊บวันนี้นักข่าวพยายามจะถามคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบไม่ชัดเจน ก็ตอบแบบภาพรวมตอบแบบกว้างๆตอบว่ามันจะ
อืม
เป็นทิศทางที่ดีขึ้น
ตอบได้เหรอโอ้
เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นก็ตอบทำนองว่าก่อนจะไปถึงฮอนกฮูกเนี่ยมันต้องมีกอไก่ก่อน
โอ้นี่เออเอออันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้คมเลยฮะ
เหมือนกับ เหมือนกับตอนนี้มัน มันมันเพิ่งจะเริ่มกอไก่อ่ะ
อ่าใช่
ก่อนจะไปฮอนกฮูกนะ
ถูก
อืมอืม
เออ
อันนี้ท่านพูดถูก
ครับ
อันนี้ถือว่าฉลาดตอบ
อืม
โอ้
คือหลายคนเป็นห่วงอย่างเงี้ยอย่างคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยนะ
ครับ
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
อืม
ซึ่ง ไม่เคยได้รับการปรึกษาอะไรหรอก ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะฮะ ในฐานะอดีตเลขาธิการสมชเนี่ยบอกนะครับว่า กรณีที่พลโทพลาดอนเนี่ยไปคุยกับนายฮาซันตอยิบเนี่ยอันนี้ เป็นเรื่องที่ตัวเองนั้นกังวล ว่าสิ่งที่เลขาธิการสมชกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย ไปคุยเนี่ยถูกคนหรือเปล่าแล้วเป็นตัวแทนกลุ่มที่ก่อความไม่สงบจริงหรือเปล่า เพราะต้องทราบนะฮะว่า ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่หลายกลุ่มดังนั้นการไปพูดคุยกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวแทนนั้น คุณ คุณถวิลบอกมันอันตรายเกินไปสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการพูดคุยไปก่อนแล้วตัวเองก็ไม่เชื่อว่าการเจรจากับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วมันเรื่องจะจบนะฮะคุณถวิลบอกนะครับว่าเห็นว่ารัฐบาลดำเนินการแบบรวดเร็วยกระดับผีผามเกินไปหรือไม่ ทั้งนี้ที่ผ่านมามีการพูดคุยในระดับเจ้าหน้าที่ก่อนอยู่แล้วซึ่งการพูดคุยนั้นในเบื้องต้นต้องสร้างมาตรฐานการไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนนะฮะซึ่งตัวเองก็ไม่แน่ใจว่ามาเลเซียเนี่ยจะคิดเรื่องนี้อย่างไรด้วยนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้กำลังใจรัฐบาลในการแก้ปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้ที่สุดแล้วเนี่ย จะแตกหักด้วยการลุกลานกันไม่ได้ก็ต้องมีการพูดคุยกันซึ่งการพูดคุยนั้นก็ต้องดูอีกทีว่าคุยถูกคนถูกจังหวะเวลาหรือไม่อันนี้เป็นข้อกังวล เพราะว่ามันมีประวัติไงฮะคุณธีระคุณกนก
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยสมัยที่ คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนะ ก็ได้มีการเจรจากับบุคคลที่อ้างว่าเป็นกลุ่ม แบ่งแยกดินแดน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ มีการพูดคุยกัน นะฮะ แล้ว ตอนนั้นเนี่ยตามรายงานข่าวบอกไปคุยกันที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซีย ซึ่งไม่ใช่ตอนที่คุณทักษิณเป็นนายกนะแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยไปคุยด้วยนะครับ ตามรายงานข่าวบอกว่าพอคุยกันเสร็จปุ๊บ คราวนี้เกิดเหตุการณ์ ระเบิดคาร์บอมที่ลีการ์เด้นเลยตอน วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีห้าห้า มีคนเจ็บคนเสียชีวิตเยอะ พูดง่ายๆก็คือว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวพอไปคุยกับกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มีอำนาจจริง แต่ว่าไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุอยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่ยอมรับไง ไม่ยอมรับว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวหรือว่ามีอำนาจสั่งการจริงนะ
ก็เลยจะแสดงฤทธิ์เดช
แสดงฤทธิ์เดชออกมา
อ่า
ต่อต้านเลยหรือว่า ทำแบบฉีกหน้าเลยอ่ะคุณก็คุยคุยก็คุยไปสิ
เออเออ
ฉันก็จะวางระเบิด
อืม อืม
ดังนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยหลายคนกังวลว่ามันจะมีเหตุการณ์รุนแรงหรือเปล่าหลังจากที่รัฐบาลไปคุยเรื่องนี้
ครับ
เออ
อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับฮาฮาซันตอยิบ
ใช่นะ
ซึ่งพูดถึงระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าแล้วนะฮะวันนี้ วันนี้บ่ายสามโมงนะครับตำรวจที่สงขลาเขาคุมตัวผู้ต้องหานะฮะนายเจมะวานิหนึ่งในผู้ต้องหาลอบวางระเบิดโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่านะฮะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ปีที่แล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โรงแรมนะฮะ หลังจากถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะฮะที่ผ่านมานี่เองขณะที่ไปกบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเทพาอำเภอเทพาที่สงขลานะครับแล้วตัวแกเองก็รับสารภาพว่าร่วมกับอีกสองคนคือนายเสรีแวมามุและนายลุสลันใบมะ นะครับมาวางระเบิดคาร์บอมที่โรงแรม ลีการ์เด้นนี้นะครับซึ่งวันนี้ไปทำแผนก็ไปทำแผนด้วยกันสามจุดเริ่มตั้งแต่จุดแรกที่มัสยิดกาบังที่หนองจิกปัตตานีซึ่งเป็นจุดที่นายลุสลันขับรถไปรับนายเจ๊มะนะฮะเดินทางผ่านจะนะสงขลาแล้วก็ใช้เส้นทางไหนอะไรยังไงทำโดยละเอียดเลยนะฮะ
ครับ
นี่วันนี้ไปทำแผนคือตำรวจคุมตัวไปเป็นร้อยอะฮะ
อืม
วันนี้เป็นร้อยร้อยคนเลยนะฮะ
อืมอืม
เราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ